สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม Theiywtamtawan ก็จะมาจิบกาแฟนะครับที่ร้าน Tham's Home ครับผม เป็นคาเฟ่สไตล์แบบต้นไม้ธรรมชาติหน่อยนะ อยู่ในตัว อำเภอเมืองศรีสะเกษนี่แหละ บรรยากาศดีเห็นเพื่อนๆใน Facebook โพสต์กันครับ ก็เลยต้องมาโดนมาครับ วันนี้ผมก็มากับ ครอบครัวนะครับ มากับ พี่ๆครับ พี่เป้ศรีสะเกษสบายดีครับ แล้วก็พี่สาวและพี่สะใภ้ครับผม เราจะมา จิบกาแฟเบาๆบางๆกันครับผม go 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 ห้องบรรยากาศดีนะ อ๋อมีอาหารขายด้วย นี่นะแบบก็นั่งอย่างนี้โล่งๆอ่ะพี่ พี่ผมสั่ง <laughs> อิ่มจุกแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีเครื่องดื่มอะไรแนะนำบ้างครับ อันนี้ชื่อว่าร้านอะไรครับไทม์เหรอครับ
ทำโฮมค่ะ
อ๋อเป็นเป็นชื่อใช่ไหมฮะเป็นชื่อคนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋อ
ทำที่ทอทหารรอเรือ
อ๋อทำทำโฮมทำบ้านอย่างเงี้ยฮะอ๋อ สวยดีสวยดี
ค่ะตามสบายเลยค่ะ
คนคนละร้านกับกู๊ดกู๊ดวิวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคนละร้านแต่ว่า
อ๋อ
อาหารของคุณบิวมาขายที่นี่
อ๋อ
เป็นญาติกันเป็นญาติกัน
พี่ปุ๋ อ๋อเป็นเป็นญาติกันพี่ปุ๋มสั่งอาหารกู๊ดวิวมากินนี่ก็ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ก็สั่งเครื่องดื่มก็ได้มีอะไรแนะนำบ้างครับเป็นกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
กาแฟใช่ไหมคะ
มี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 อะไรบ้างฮะเป็นพวก
เป็น honey black ค่ะพี่ พี่ชอบกินไหม
อ๋อ
หรือเคยกินไหม
แต่แต่ผมทานกาแฟมาแล้วแหละเอาเป็นน้ำน้ำ
ถ้าเป็นน้ำก็ มัทฉะชาเขียวอันนี้ก็อร่อย
มี เอาเอาชาเขียวก็ได้ครับ
เอาเมนูให้พี่เขาก็ได้
อ่ะเดี๋ยวผมขอดูเมนูดีก่อนเนาะ นี่ครับ
เมนูอาหารด้านหลังนะ
ครับ ชิลมากบรรยากาศ ก็จะมี โอ้ราคาโอเคนะราคาไม่แพง มีนมด้วยผม ด้านหลังจะเป็นอาหาร
อาหารมาจากบ้านนู้นใช่ไหม
อืมเดี๋ยวข้างในมันเป็นที่นั่งนะคะพี่แต่ว่า
อ๋อ ห้องแอร์อะไรอย่างนี้แต่ว่า
มันนั่งพื้นใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แอร์ค่ะเป็นพัดลมธรรมดา
แต่นั่งกับพื้นใช่ไหม
แต่ดีเนาะบรรยากาศแบบ
มีบาร์นั่งข้างใน
อ๋อมีบาร์มีเป็นโต๊ะไหม
อ๋อ
เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้นั่งได้ แต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยหนูไม่ได้ให้เข้าไป
เราต้องขึ้น
แต่ว่าถ้าจะเข้าไปถ่ายรูปก็ได้ไปถ่าย
อ๋อ
อืม
ได้ค่ะ
อืม
ขอขึ้นไปถ่ายได้อยู่นะ
ได้ค่ะ
ที่ผมสั่งเลย
เอาสเต็ก นมเนย
โอเค โทษนะครับน้อง ขอโทษนะครับ อันนี้ช่วงโควิดเขาจะงดให้เข้านะครับ แต่เราขอเข้าไปถ่าย บรรยากาศดู โอ้ สวยมากๆเลย นี่มีน้องเขามานั่งถ่ายรูป เก๋ๆเลย โอ้โห โอ้โห เป็นแบบ เฮ้ยเก๋ว่ะข้างบนเป็นห้องนอนได้เลย ตอนทำนี่ตั้งใจทำเป็นบ้านหรือว่าทำเป็นร้านเนี่ยฮะ
ทำเป็นที่อ่านหนังสือค่ะ
อ๋อ ชิวอะ สวยสวยน้องโอ้ บรรยากาศดีอะ อันนี้ก็จะเป็น ซุ้มน้ำเขาครับ
แม่งแม่งหลักแบบ ล้านล้านล้านอ่ะแม่งแบบ แม่งแข่งนี้แม่งโอ้โห
เดี๋ยวพี่จะเอาเศษสามบาทให้พี่หมี
ผมมีเศษอยู่นะ
เศษสามบาท
พี่ผม พี่ผมสั่งอะไรไปบ้าง
เขาไม่สั่ง
พี่บีสั่งสเต็กกับอันนี้มาชิม
พี่ผมสั่งอะไรบ้าง
สามบาท
น้ำน้ำ
พี่สั่งขนมปังนมเนยแล้วก็น้ำ
ของเจ้าน้ำ
นะ
เปล่า
เอาน้ำอะไรดีคะเพิ่มไหม
อะไรอ่ะ
มีมีน้ำอะไรบ้างครับ
สั่งแต่น้ำเปล่าสั่งแต่น้ำเปล่าของเจ้าน้ำอะไร
หนูหนูเอาเมนูให้
ปอมไปสั่งเองไป
เอาเป็น พวกโซดามะนาวอะไรมีไหม
พี่ปูแล้วเมนูอีกอัน
ผมขอแดงโซดามะนาวก็ได้ฮะ
ค่ะแดงโซดามะนาว
ทำสวยดิ
เป็นสองร้อยสามสิบแปดบาท
ผมจ่ายไปแล้ว
ใช่ใช่ปอมบอกเขานั่นแหละ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เจ้าถิ่น
นี่ปอมเมื่อก่อนบ้านเราก็ยี่หวายแบบนั้นพี่เลยเพราะพี่บีทำเต็มที่ไง
ได้เยอะ
ใส่เครื่องเต็มที่
แน่นอนแหละ
ไม่มันตาลมันก็แค่
เหมือนเหมือนเพื่อนผมแหละทำไม่ค่อยได้อะไรเวลามันทำอ่ะ
อันนี้แม่ก็ว่าไม่ได้กำไรแต่ว่าได้มา
ก็ก็พอได้แข็งลงหน่อยก็หมา
ก็รอบนึง
น้องมันนครนะครับ ทำไมแล้วเข้าไปได้ไหมห้องอ่านหนังสือ ผมเดินไปถ่ายแล้วแต่กี้ไปเดินไปเดินไปดูเลย
พี่เป้เข้าไปดูสิ
เป็นห้องเป็นเป็นเป็นระเบียงนอนด้วยไปข้างบนน่ะ
เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันโควิด
เห็นตรงหน้าต่างครับข้างบนน่ะ เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น หมาหมาไทยน่ารักดีเนาะหมาอะไรวะผม
แสดงว่าถ้าเราซื้อที่แถวนี้ได้
เดินถ่ายรูปเพื่อนๆครับ ก็มีน้องสาวสองคนให้ไปเป็นตากล้องช่วยถ่ายรูปให้ครับ ก็ยินดีบริการครับผม ดูแลดูแล
อืม
นี่ครับโต๊ะนี้ครับผม ของเป้แน่เลย
ถูก
อืม
อ่ามาครับ โอ้ สเต็กของพี่ปุ๋ม
อืมอืม
ว้าว
กินด้วยกันเนาะสั่งมากินด้วยกัน
สปาเกตตี้ครับ ยัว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 
เขาว่าก็อยู่ภูกระดึงนะ
อืม
ตอนนี้น่าจะเข้า
ใช่ใช่
อันนี้คือสปาเกตตี้อะไรครับเนี่ย
นี่แล้วแหละ
ต้องต้องระมัดระวังเต็มที่
สปาเกตตี้หมู อันนี้อะไรสเต็กอะไรพี่ปุ๋ม
สเต็กหมู
อืม
อันนี้ของพี่ปุ๋มใช่ปะ
สั่งไม่พี่บีสั่งมากินด้วยกันนี่แหละ
หมู นี่นะ
ขอช้อนเขาเพิ่มหน่อยก็ได้
สั่งมากินด้วยกันนะครับ
อืมใช่
แซ่บๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อน
ทุกอย่างอ่ะต้องระวัง เออ
นี่
ใช่ใช่
กินเลย ไปไหนกับพี่เป้ล่ะ มีแต่
แล้วช่วงนี้พี่เป้ไปเทศบาลไหม
ถ้ามีประชุมแกก็เอาไปอ่านอยู่
ช่วงนี้เขาเรื่อง
งั้นไม่ต้องงั้นไม่ต้องผมจะไปซื้อกรอบแล้วผมก็ตัด
ถ้าไม่ไม่ประชุมสภา ไม่เป็นไร
เอามาแล้ว
เลนผมตัดเลนพันหนึ่งไง
ขอบคุณครับ
ไม่เดี๋ยวพาแกไปตัด
มันมีร้านประจำผมอยู่
เดี๋ยวพาแกไปตัดร้านถูกๆก็ได้ตัดแค่
ช้อนพี่เป้รับช้อนหน่อย
อืม
ใส่อ่านหนังสือ
โอ้
เออพี่ปีพาไปตัด
กับเพราเผ็ด
เดี๋ยวพาแกไปตัดผมเอาไปเลยก็ได้
เพราะว่า เพราะว่า แว่นตัวที่ผมตัด
อาหารถือว่าอร่อยเลยนะเพื่อนๆ ราคาไม่แพงด้วยครับ เครื่องดื่มพวกกาแฟหรือน้ำหวานต่างๆ ก็ถือว่าราคาโอเคมากๆครับ ร้านแต่งได้เรียบง่ายดีครับ แต่มีสไตล์นะ เปิดมีดนตรีบรรเลงเบาๆให้ฟังอีก โอ้โห เหมาะแก่การมากับครอบครัวหรือมากับเพื่อนๆนะครับผม กับบรรยากาศแบบนี้ครับ บรรยากาศดีมากๆเพื่อนๆ กับคาเฟ่แห่งนี้ครับ บรรยากาศอารมณ์ต้นไม้ธรรมชาติครับ ราคาไม่แพงด้วยนะ คนก็จะมานั่งทานอาหารกันครับ ที่โปร่งโล่งดีครับ เหมาะกับช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ แล้วมาเที่ยวกันเด้อเพื่อนๆ ร้านกาแฟในศรีสะเกษสวยๆมีเยอะมาก แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ช่อง Theiywtamtawan จ้า